3 วิธีแก้ปัญหาเวลาลูกใช้อารมณ์ครูเคขอเล่าเรื่องหนึ่งนะ อย่างวันนั้นน่ะหลานครูเคเนี่ยเขาน่ารักมากๆเลยนะ เขาเป็นเด็กที่ฉลาดแล้วเขาก็กล้าแสดงออกเป็นตัวของตัวเอง ทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งเขามาบอกให้ทุกคนบวกเลข <laughs> แล้วทุกคนบวกถูก เขาก็รู้สึกแบบหงุดหงิดมาก แล้วเขาก็บอกว่า I'm angry ฉันโกรธมาก I'm angry อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็งงว่าโกรธทำไม สรุปคุยไปคุยมาก็คือเขาบอกว่า เออทำไมทุกคนตอบถูกหมดเลยอะทำไมอะทำไมทุกคนตอบได้5บวก5ได้เท่าไหร่ เออครูเคก็เลยแบบรู้สึกว่าเขากำลังมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ ก็เลยตั้งใจแล้วรอฟังเขาอยู่ ทีเนี้ยครูเคก็คุยกับพวกญาติพี่น้องอะไรในครอบครัว ก็มีบางคนเขาก็จะไม่เข้าใจว่าถ้าเกิดอาชันเป็นแบบนี้นะ แบบหลานชื่ออาชันเนอะโกรธแบบนี้ก็จะไม่มีใครคุยด้วยนะ แล้วก็แบบวางโทรศัพท์แล้วไม่คุยด้วยอะไรแบบเนี้ย ปรากฏว่าครูเคก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนทุกคนรอเขาก่อนดูเขาก่อนให้เขาแสดงออกมาให้หมด แล้วครูเคก็นั่งสังเกตเขาดูว่าเขาพยายามจะสื่อสารอะไร สรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือด้วยความที่เขาเริ่มเรียนรู้แล้วเติบโตนะเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะสิ่งที่เขารู้ทำไมคนอื่นรู้เหมือนกันหมดเลย การบวกเลขเนี่ยถามคนนี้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 รู้หมดเลย เขารู้สึกว่าเขางงว่าทำไมเขาไม่เป็นที่หนึ่งเขาไม่พูดคำนี้ออกมาด้วย เขาอยากจะเป็นคนที่บวกเลขเก่งที่สุดอะไรแบบนี้ครูเคเข้าใจความรู้สึกเขาแล้วครูเคก็ปล่อยให้เขาพูดออกมาแสดงอารมณ์ออกมาครูเคไม่ไปห้ามเขานะว่าหยุดนะเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะก็คือเข้ามาข้อที่1ก็คือ คุณจะต้องอนุญาตให้เขาแสดงอารมณ์ออกมาอยู่ในขอบเขตที่พอเหมาะพอควรนะไม่ใช่ทำลายข้าวของหรือด่าอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเกิดเขาพูดเสียงดัง หรือเขามีอาการที่แบบว่าแปลกออกไปก็ลองดูก่อนข้อที่2อย่าเพิ่งไปตัดสินเขาว่าเขาดื้อว่าเขาเป็นเด็กไม่ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อไหร่ที่เขากำลังแสดงอารมณ์ออกมาปุ๊บอะแล้วคุณไปตัดสินเขาหรือคุณกำลังเพิกเฉยเขาหรือคุณแบบไม่ยุ่งแล้วนะแกมันดื้อมันทำไมเป็นอย่างนี้มันแปลว่าอะไรรู้ไหมเขากำลังเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาจากคุณอยู่พอเมื่อไหร่เขามีอารมณ์ปุ๊บเขารู้แล้วว่าเขาจะแก้ปัญหาแบบนี้เขาจะแก้ปัญหาด้วยการใช้อารมณ์ครูเคก็เลยให้เขาเป็นตัวเองแล้วครูเคก็สังเกตเขาแล้วก็ไม่ตัดสินเขาพอข้อที่3เนี่ยพอเขาใจเย็นลงปุ๊บเนี่ยเขามาขอโทษขอโทษนะที่เขาทำแบบนี้เขาไม่น่ารักกับทุกคนเลยแบบนี้ครูเคก็บอกเอ้ยนี่แหละเห็นไหมคือพอเราเข้าใจเขาปุ๊บอะพอเขาเย็นลงปุ๊บเขามาขอโทษเองเราถึงให้โอกาสนี้ไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็สอนเขาว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามาเอาอารมณ์เนี่ยมาแก้ไขปัญหาในทางที่ผิดอะมันจะทำร้ายเขานะถ้าวันหนึ่งหนูไปโรงเรียนเนี่ยหนูจะเจอเพื่อนที่เก่งกว่าหล่อกว่าเล่นกีฬาเก่งกว่าบวกเลขเก่งกว่าเก่งภาษาอังกฤษกว่าสิ่งที่หนูจะต้องทำคือหนูจะต้องแสดงความยินดีกับเขาดีใจด้วยนะเพื่อนดีใจด้วยนะเพราะเมื่อไหร่ที่หนูแสดงความยินดีกับเพื่อนได้เนี่ยสิ่งนั้นน่ะมันก็จะกลับมาหาหนูอีกกลับมาหาหนูเรื่อยๆแปลว่าหนูอ่ะก็จะมีสิ่งนั้นเพิ่มพูนในชีวิตมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ครูเคสสอนเขาแต่ครูเคสอยากจะเติมให้กับพ่อแม่เป็นข้อที่4นะคือให้คุณเข้าใจก่อนว่าอารมณ์เนี่ยมันคือ gift มันคือของขวัญจากสวรรค์ คุณอย่ามองว่าอารมณ์เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ บางคนอ่ะก็จะสอนลูกว่าอย่าใช้อารมณ์ ดีใจก็อย่าดีใจมาก เสียใจก็อย่าเสียใจมาก ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ถ้าลูกหลานคุณดีใจ ต้องให้ปล่อยเขาดีใจ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาดีใจแล้วเขารู้สึกแบบมีความสุขอ่ะ สิ่งนั้นมันจะเพิ่มพูนมาในชีวิตเขามากขึ้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดเขามีอารมณ์ในทางลบล่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณไปกดเขาไม่ให้เขาใช้อารมณ์ อารมณ์ของเขามันก็จะขุ่นๆ เขาก็จะไม่รู้ว่าเขาดีใจหรือเสียใจ <laughs> เขาก็จะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะต้องจัดการกับตัวเองไง เพราะอารมณ์อ่ะมันคือสัญญาณของความคิด เมื่อไหร่ที่เขาอารมณ์เสีย แปลว่าเขากำลังคิดอะไรที่ผิดพลาด เมื่อไหร่ที่เขาอารมณ์ดี แสดงว่าเขากำลังมีความสุข เขากำลังคิดถูก ผู้ใหญ่ก็เป็นนะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาอารมณ์ร้ายโมโหร้าย แปลว่าเขากำลังคิดอะไรผิดปกติในหัวเขาเท่านั้นเอง มันเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้คุณได้ใช้โอกาสเนี้ยสอนเขาให้เขาคิดไปในทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเลี้ยงเด็กเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจเขาจริงๆนะ อย่าด่วนตัดสินว่าเขาเป็นเด็กดื้อ เป็นเด็กที่ไม่เชื่อฟัง เป็นเด็กที่ใช้อารมณ์ก้าวร้าว ไม่ใช่ เขาแค่เป็นเด็กที่เติบโตมาบนโลกนี้แค่ 1,000 วัน 1,500 วัน 2,000 วัน เขายังมีอนาคตอีกเป็นหมื่นวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำอ่ะ เขาทำไปเพราะเขาไม่รู้ เขาอยากเรียนรู้ คุณจะต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์ในตัวเด็กทุกคน แล้วใช้โอกาสเนี้ยที่จะสอนเขาว่าจริงๆแล้วอารมณ์เป็นสัญญาณของความคิด อารมณ์จะทำให้เด็กรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังคิดนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้นเอง